จิ้งจอกเฒ่า สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พักก่อน จิ้งจอกเฒ่าวันนี้ขอตัวพักก่อนนอนเล่น ดูจอหุ้น ส่องหุ้นรายตัว มองแบบผ่านผ่าน ถือคติไม่เล่น ไม่ซน เงินอยู่ครบ อีเทเนอร์เอเนอร์ยีลิ่งต่อเนื่อง ราคาหุ้น อีเทเนอร์เอเนอร์ยีหรือ อี อี ร้อนแรงต่อเนื่อง วานนี้ลิ่งวันที่ สี่ หลังจากพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือนอดแห่งกองสลากพลัสได้ซื้อ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องเทนเดอร์ และจะซื้อที่ สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ขณะที่วานนี้ราคาหุ้น อี อี อยู่ที่ หกสิบสอง สตางค์ วันนี้เคลื่อนไหวตามแรงเก็งกำไร เละเป็นโจ๊ก หุ้นจอง สู่ยุคมืด แท้จริง วานนี้ ไอ พี โอ ไอ วี เอฟ เละเป็นโจ๊กไก่กันเลยทีเดียว ปิดวันแรกที่ สองบาท สอง สตางค์ ลดลง หนึ่งบาท แปด สตางค์ คิดเป็น สามสิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ จากราคาจองที่วันนี้จะนิวโลหรือไม่ หรือรบเหนือ สอง บาทจิ้งจอกเฒ่ารออชม โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม